การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นะครับว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดเพราะการนับวันเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมงและตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้นะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ11 จนถึง 17 เมษายน 2564 ต้องบอกว่าการทำงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันเสาร์การงานจะโดดเด่นครับไพ่เก้าเหรียญจะพูดถึงการงานของคนเกิดวันเสาร์โดยเฉพาะคนที่เป็นสุภาพสตรีการงานจะโดดเด่นนะครับสุภาพบุรุษการงานก็เด่นไม่น้อยหน้ากันนะครับเรียกได้ว่าทำอะไรก็ตามในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้เรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาในเรื่องงานเสมอครับในเรื่องของการทำงานเจอปัญหาก็แก้ไขได้เปลี่ยนปัญหาเปลี่ยนอุปสรรคเป็นผลงานเปลี่ยนปัญหาเปลี่ยนอุปสรรคเป็นความก้าวหน้าได้ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์การงานจะเด่นการงานจะดีแล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมองเห็นโอกาสมองเห็นความก้าวหน้าในสายอาชีพด้วยแต่มีสิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังนะครับนั่นก็คือเรื่องของปัญหาที่มาจากผู้คนที่คุณนั้นร่วมงานด้วยนั่นเองนะครับระวังว่าในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างาน หรือคนที่ต้องทำงานร่วมกับคุณ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี และมักจะเป็นปัญหาใหญ่ซะด้วย เป็นปัญหาที่ยอมกันไม่ได้ เป็นปัญหาที่แก้ไขยาก ประนีประนอมยาก ต้องระวังให้ดีนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ เรียกได้ว่าในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ มีทั้งเรื่องงานที่เป็นเรื่องที่ดี และก็มีเรื่องที่จะต้องระวังก็คือปัญหาในเรื่องคนนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่สมัครงานอยู่รองานไว้ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้งาน แต่เตรียมสัมภาษณ์ดีๆ แล้วก็แสดงทัศนคติในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการตอบข้อสัมภาษณ์ให้ดีแล้วกันนะครับ ในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ ถ้าจะไม่ได้งานก็จะมาจากเรื่องของการสัมภาษณ์ หรือว่าเรื่องของการที่เขามองเห็นทัศนคติบางอย่างในตัวของคุณที่เขารู้สึกว่าไม่เหมาะหรือว่าไม่เข้ากับองค์กรของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการสัมภาษณ์ให้มากนะครับสำหรับใครที่จะไปสมัครงานหรือว่ารอผลในเรื่องของการสมัครงานอยู่ในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ แล้วมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ในช่วงนี้ก็ระวังตรงจุดนี้ก็แล้วกันครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ครับ 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถือว่าการเงินดีการเงินเด่นนะครับ วาจาจะพาเอาเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินมาให้นะครับ มีเกณฑ์จะมีโชคหรือว่ามีโอกาสที่ดีทางการเงินเพราะปากพารวยนั่นเองดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายนนี้ คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีทางการเงิน หรือว่าได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองผ่านการพบปะพูดคุยผ่านการเจรจากับผู้คนครับในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่นะครับจะมีเงินเข้ามาผ่านช่องทางที่ไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝัน บางคนก็จะพบกับความโชคดีในเรื่องเงิน บางคนก็จะได้รับโอกาสที่ดี ในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไรครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ผ่านพ้นไปนะครับในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ครับเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นดูไม่สู้ดีนักนะครับไพ่8ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์นะครับคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นความรักในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้มีแต่อุปสรรคและปัญหาต้องระวังให้มากนะครับในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายนนี้นะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังนะครับปัญหาส่วนหนึ่งจะมาจากทิฏฐิมานะในใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดปัญหาหรือว่าเป็นสาเหตุแห่งปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างคนรักและตัวคุณได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังให้ดีครับลดทิฏฐิลดในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างพยายามเข้าใจนะครับความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งให้มากแล้วความขัดแย้งทางความสัมพันธ์จะลดน้อยลงครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับถ้าเป็นคนโสดเองก็ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของคนมาหลอกหรือว่าระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าจะมีคนไม่จริงใจเข้ามาต้องระวังให้ดีคนโสดเองจริงๆแล้วในช่วง 11 จนถึง 17 เมษายน 2564 นี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นก็เป็นในเรื่องของดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ LINE ID ใต้คลิปนี้แอด LINE ID ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ